คือนัทรุจเหรอจะมาสู้โบเจมอ่ะ
ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
อะ
พี่นัทครับ
ครับผม
เรารู้แล้วเรา
ว่าไง
อะไร
เราไม่เครียดแล้ว
ทำไมอะ
ผมเชื่อว่าเราไม่ใช่อายุมากที่สุดในประเทศนี้แล้ว
ทำไมอ่ะ เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันเปิดมาอย่างนี้แหละ
เขาอาจจะเท่าเราหรือเปล่าเกิดปีอะไรอ่ะ
อ่ะ สองห้า
เฮ้ย
ลุง ลุงลุง
ว่าไง
ลุงไปยืนตรงนู้นเลยไป เด็กไม่ต้องคุยกัน
ไอ้เจม ไอ้เจม
เกมอายุอะไรปีอะไรปีอะไร
สองเจ็ด
เอ้ย
ไม่แล้ว
เรียกอย่างนี้เลย
ไม่เราจะกลัวทำไมในเมื่อข้างหน้าเราเป็นแบบเนี้ย น้องๆกันทั้งนั้นน้องๆล้อเล่นเขาล้อเล่น
น้องน้อง อย่าไปพลาดพิงน้องๆเขา
เอออายุ
เป็นไง
เออ
เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับผมแต่
ใช่ครับ
ใช่
ตรงนี้วัดกันได้
เอาล่ะสนุกไหมครับสนุกไหมครับ โอ้โหอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าดูแล้วเกิดกิเลสจริงๆนี่นะบอก
เกิดอะไรครับ
ใช่ไหมเกิดความรักไงเกิดความรัก
ทำไมครับ
อ๋อ
ให้กับสองคนและเกิดความเกลียดให้กับเราสองคน
ก็คือเพิ่มความรักให้กับสองศิลปินของเรา
ครับผม
นะครับผมความดีเอาเข้าตัวนะครับความชั่วให้เราเลยนะฮะ
ครับ ครับผมเรายินดีเลยยินดี
ถามสองคนก่อนดีกว่า
ครับ
ครับผม
นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญครับน้องรุจครับในฐานะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เลยนะ
ทำบุญครับ
อืม
ฮะ
โอ้โหรุ่นใหม่
เด็กที่สุดในนี้แล้วกัน
เออ
วันนี้เองชนะ
ดีมากครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญครับชีวิตของรุจที่ทำบุญบ่อยไหมฮะ
ครับผม ก็ทำบ้างนะครับแต่
อืม
ครับ
ว่าจริงๆก็อาจจะด้วยความที่ว่าเราเราเป็นคนที่อยากทำแต่บางทีมันก็ไม่มีโอกาส
เวลาไม่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เรามีทริปนะครับหรือ
ได้
อืม
ว่ามีโอกาสที่จะได้ทำบุญเนี่ย
ครับผม
มันมันเป็นอะไรที่มันจะเข้ามาหาเราแล้วเราได้ทำกับแฟนๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถือว่าน่ารักมากแล้วก็หลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม ครับผม ครับ อืม
เรื่อยๆใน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 ปีนั้นๆแล้วก็ปีต่อไปด้วย
อ่ะนี่เรื่องจริงนะเออ ครับผม
ครับ
อย่างเราไม่ค่อยทำบุญชีวิตมันก็เลยเตี้ยลงเตี้ย
แม่
ไม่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 น่าใช่ครับไม่น่าใช่
ลง ไม่แต่จริงๆก็ถือว่าดีเพราะจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ทำบุญถ้าไม่ได้
ถูกต้อง
ครับ
มาทริปนี้เหมือนกัน
ถูกต้องก็เป็นทริปทำบุญดีๆที่แบบว่าทุกคนเนี่ยได้มาทำบุญร่วมกันทำบุญ
ครับผม ใช่
จริง
กับศิลปินที่คุณรักด้วย
ครับผม
จริงๆครับ
นะฮะแบ่งกันเต็มที่เลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมนึกถึงว่าสมมุติถ้าหากว่าพวกคุณเนี่ยนะฮะที่อยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เราไม่ได้เป็นแฟนคลับของใครเลย
อ่า
อืม
อยู่ที่บ้านอย่าง
อ่า
ครับ
มากเราก็ไปทำบุญกับครอบครัวเรา
อ่าใช่ใช่
อาจจะประมาณสักอย่างมากสุดอ่ะสิบคนยี่สิบคนนะผมให้มากสุดในสามสิบคนนะ
ก็จริง มันก็เต็มที่แล้วนะ
มันไม่มีทางที่จะเป็นร้อยขนาดนี้
ใช่เลยสิครับ
การได้ทำบุญเป็นร้อยๆเนี่ยเขาบอกว่าการที่คนแต่ละคนมากมายจะมาได้เจอกันในสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นวาสนา
ครับ
โอ้โหนี่ไง
นี่ไง หมายถึงว่าชาติหน้าเนี่ย
ผมพูดดีจังเลยอ่ะ
สุดยอด นัดบอกให้ใจเย็น คือไม่ต้องห่วง
นัดนัด รุดพูดดีจนโบเจมสะเทือนถึงด้านการงานเลยนะ
ไม่ต้องห่วงชาติหน้ายังไงก็ต้องเจอกับโบเจมเพราะเราทำบุญด้วยกัน
ครับผม เราเราเราพลาดแล้วแหละครับ เราเราพลาดแล้ว
นัทครับ
ครับผม
ครับ
นัทอยากจะพูดอะไรกับการมาทำบุญร่วมทริปกับ A-Time Traveller มั่ง
จริงแล้วก็เหมือนรู้
เพราะรุจจัดไปละเอียดเลย
คือจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าเราทำงานในวงการเนี่ยครับบางทีเราก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสไปทำบุญอะไรมากเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
หรือถ้ามีทีก็ไปทำกับครอบครัวแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ซื้อก็นานๆทีนะ
นานๆทีจะมาทำกับครอบครัว
ครับผม
เจ็ดปีครั้งแปดปีครั้ง
ใหญ่แบบนี้ไม่ขนาดนั้นครับผม
โอ้โห นั่นมันเรา
พยายามทำทุกปีครับ
สังเกตนะครับนี่เจ็ดปีครั้งเลยต้องใส่แว่นแบบนี้นะครับ
นั่นมันเรา ใช่ มันมัน
เปิดหน้าออกมาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เราคนบาป
อย่าให้ถอดมาได้เป็นคนบาปชัดๆเลย
คนบาปทันที
ใน A-Time Traveller เขาก็จัดอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอ
ใช
ค
ครับ
่แต่ว่าเขา
รับ
ไม่ไม่ได้มากับเขาเลยครับ
ไม่ค่อย ไม่เขาไม่จ้าง
ก็มามาบ่อย
อ๋อ
ช่วงนี้มาบ่อยไงครับผม
อ่า
อ๋อ
แม้ว่าจะผังเปลี่ยนผังไม่เปลี่ยนก็มาตลอด
มันมันมีประเด็นมันต้องมามันต้องมาแล้วยังไงครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะที่เราได้มาเจอกันแบบนี้
เออ
ใช่ครับโชคดีมากๆครับผม
ครับผม อ่ะก็ถือว่าวันนี้ได้มาทำบุญร่วมกันจริงๆนะครับสุดท้ายนิดนึง
ก็
สองอ่ะให้อ่ะฮะ
พี่พี่พี่เจมว่าไงโทษโทษพี่เจมว่าไง
นัดแนะกันไหมก่อน
ก่อนก่อนที่เราจะจับฉลากกันนะฮะเพราะว่าวันนี้สองคนนี้เขาบอกว่าจะมีของที่ระลึกเนี่ยมาฝากกับแฟน่แฟนๆด้วยนะครับน้องเฉลยเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้เอามา
เออเออ ใช ใช่สิ
ของของนี่คือสำคัญมาก
อย่าพูดว่าไม่ได้เอามาบอกว่าเก็บรักษาไว้อย่างดีเก็บรักษา
ไม่ เขาบอกเดี๋ยวมันโดนแดดโดนลม
อ่าเก็บรักษาไว้อย่างดี
เสียหาย เอาของโบกับเจมไปก่อนไหมฮะ
คือ จะอะไรนะ
ต้องต้องจริงๆต้องอธิบายก่อนว่ามันคืออะไร
โห เออเอออ่ะ
อธิบายก่อนไหม
คุณ Nat Sakdatorn อะไรมาให้แฟนคลับ
ของนะเป็นเป็นเป็นหูฟังครับ
หู
หู
หูฟังที่ไปเดินเลือกเองมัน
ฟัง เออ
ครับผม
มีที่มาว่าทำไมเลือกหูฟัง
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ไปเลือกที่ไหนก่อนต้องมาถามก่อนไปเลือกเลือกเดินเลือกที่ไหนมา
เดี๋ยวคุณจะโฆษณาห้างให้เขาหรือเปล่า
อ๋อโอเคดี
โอ้
อ๋อ
อย่างพวกเราก็ตะวันนง
ระวังมาก
อ๋อ
ตะวันนาอะไรเงี้ย
เออ
เอ็มโพเรียมนะครับเอ็มโพเรียม
เราไม่เท่าไหร่แต่ของเขาเดี๋ยวติดสินค้า
อ๋อ
เราไม่เคยถืออะไรอยู่แล้ว
ไปเดินเลือกที่เอ็มโพเรียมอ่าแล้ว
อ่า
โอ้ยโพเดียมเลยนะ
ก็ซื้อมา
ครับผม
แล้วก็ตั้งตั้งใจว่าให้สิ่งนี้เพราะว่า
อืม
ครับ
คือเชื่อว่าทุกคนที่มาที่นี่เป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วเป็น
ครับ
ครับ
แฟนเพลงไม่ว่าเป็นแฟนเพลงรุ่นแฟนเพลงแฟนเพลงนัทนะครับแต่ว่าถ้าได้หูฟังนี้ไปก็จะได้เหมือนมีนัทฟังเพลงอยู่ด้วย
อืม อืมโอ้
มีแฟนคลับรุ่นคนไหนไหม
กระโถนยังไม่พร้อมนะครับผม
เดี๋ยวนะ มีมีแฟนคลับรุ่นคนไหนไหมครับที่ที่ที่หยอดกระปุกของนัทนะครับมีไหมหมายถึงว่าอยากอยากได้ของนัทอ่ะ
มีไหม
อ๋อบางคนยังไม่ได้หยอดบาง
หมายถึงว่า
มันต้องมีบ้าง
คนยังไม่ได้หยอด
ชอบรุดแต่หยอดนัดเออ
มันก็ไม่แน่เพราะว่าอยากได้ของจากใครไงฮะ
เออไม่แน่ว่า เผื่อว่าได้ของจากรุด
อ๋อ
เขาไม่ได้กำหนดถูกไหม
มาบ้างแล้ว ใช่ใช่ใช่
ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าหาเป็นแฟนคลับรุจได้ไปนะครับขออนุญาตนัดนะครับช่วยเปลี่ยนหูฟังให้ลึกกว่าเดิม
ครับ ทำไม
โอ้โห
เอาให้มันแทงเข้าไปข้างในแล้วมันจะไม่ได้ยิน
เดี๋ยว ไม่ อันนี้ผมไม่ได้พูดเลยนะฮะ
คือ
เขาเป็นคนอย่างนี้เองเหรอ
ไม่ไม่
ผมก็แฟนคลับเราแฟนคลับเรา
จริงๆแล้ว โอเค
อ๋อน่ารัก
ให้ให้ผมแปลตรงตัวไหมครับ
ครับ
ครับแปลครับ
อ๋อโอเคโอเค
ยังต้องแปลกเหรอครับ
หูตึงเหมือนพวกเราสองคน
ไม่ได้พูด
แหมที่เห็นใส่ใส่อยู่นึกว่าหูฟังไม่ใช่เครื่องช่วยฟังใหม่
ครับผม
อันนี้ของอันนี้ของนัทเหรอ
นะครับ อันนี้ของพี่นัทก่อนแล้ว
ของนัทศักดา
อันนี้ของ
กัน
ธร
นัทนะครับ
อ่ะเราได้อธิบายของไปแล้วนั่นคือหูฟังนะ
หูฟังนะครับ
ครับผม
อย่างดีเลยนะครับ
ทำไมมันดูเหมือน
ใส่ปุ๊บระเบิดปั๊บเลยนะ
นะ ทำไมครับพี่
อันนี้คือเขาต้องทำไงถึงจะหย่อนได้ครับไม่อยากหย่อนก็หย่อน
ก็ ใครมาก็คือหย่อนทุกคนได้เลยครับผมนี่เลยนี่เลยอ่ะ
อ๋อ ทำไมเหมือนมันไม่ครบจำนวนคนที่มา
ก็ก็หลายคนก็อาจจะสละสิทธิ์ไปนะครับ
ไม่อยากได้กันเหรอเราสามไปเดินเลือก
ผมมันอยากได้
พูดเล่นพูดเล่นคุณ กาญจนาครับนามสกุลเจียมอุดม
อ่าพี่กาญจนา
อ่า
ชื่อเหมือนกันด้วยชื่อเหมือน
เจมอุดมอยู่ไหน
มา
กาญจนามา
กันด้วย
เย้
ครับ
เดี๋ยวมาหาทีม
ผู้โชคดี
หาทีมงานเราเลยนะครับเดี๋ยวบันทึกชื่อลงนะ
มามามา
ที่ยังไม่ได้ของวันนี้
ครับ ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
คือเราเล่นเหมือนเด็กๆคือแปะโป้งไว้ก่อนนะ
อ้าว
โอ้ไม่งอนนะครับไม่งอน
ไม่ได้ของไม่เป็นไรอยากกอดปะล่ะ
อ่ากอดให้ชื่นใจหน่อยไหม
อยากกอดเขาปะล่ะ
เออเขาที่หมายถึงก่อน
ผมเสริมอีกนิดต่อหน้าทุกคนนะครับ
มาละ
อ่ะ
เอา
ถามว่าถือหรือเปล่า
นั่งเลยผมพูดเล่นมาดิมาดิ
ถามว่าถือหรือเปล่า
มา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 เลยมาเลยมาเลยขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
รุ่นนี้ไม่ถืออยู่แล้ว
ไม่ไม่มีไม่มีปฏิเสธด้วยครับพี่กาญจนา
ผมมาเลย ไม่ต้องปฏิเสธกันครับโอกาสอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับผม นี
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
่ เฮ้ย
พี่เขามองผ่านผมไปเลย
โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โบจะเข้ามากี้พี่กาญจนาเฮ้ย
อ่ะยินดีด้วยครับว้าว
เย้ หูฟังครับจากคุณ
โอ้โห
ไว้ก่อน
Nat Sakdatorn
หูฟังแปะโป้ไว้ก่อน
ดีใจไหมครับ
ครับ
เอาเอาหูแปะไว้ก่อน
ดีใจไหมเดี๋ยวนิดนึงอยากจะบอกอะไรกับนัทไหมครับมาทริปนี้ด้วยกันแล้ว แค่นี้เลยเหรอฮะ
เป็นคนพูดน้อยแต่จริงใจนะฮะ
อ่า
โอเค ถึงเวลาของเราบ้าง
มา
มามาถึง
พี่
ของของผมเนี่ยต้อง
รุจรุจฮะ
ของเป็นยังไง
บอกว่า
รุจบอกก่อนของคืออะไร
บอกของหน่อย
เป็นคนที่เลือกยากมากเพราะผมเป็นคนที่ซื้อของไม่เป็น
ครับผม
คือเราเป็นผู้ชายนะเราก็จะแบบงงๆ
อ่าอ่าไม่รู้จะเลือกของอะไรให้เขาดี
คือแบบ แล้วก็พอดีผมไปญี่ปุ่นมานะครับเมื่อเมื่อตอน
ครับ
เฮ้ยไม่เอานะไป
ประมาณ
โอ้ย
ญี่ปุ่นซื้ออะไรมาปะเนี่ย
ญี่ปุ่นของซื้อเต็มไปหมดเลย
เออ
ไม่แล้วก็
ไอเจ็บขนม
ไป
ขนมขบเคี้ยวเยลลี่
ไปถ่ายรายการมาก็เลยก็เลยบังเอิญเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ซื้ออะไรมาฝากใครหรอกนะแต่ว่าก็เลยซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพวงกุญแจ
ครับผม ครับ อืม อ๋
ซึ่งมันจะเป็น
อ๋อ
อ
พวงกุญแจ คิตตี้แต่ว่ามันจะมีคู่กันสองอัน
ครับผมโอ้โห ไอ้จ้า
ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยตั้งใจเอาไว้ซื้อมาว่าถ้าหาแฟนได้ในปีนี้
อ่า
ก็จะเอาให้เขาเพื่อ
อ๋
อ๋อ
แต่บังเอิญว่าหาไม่ได้
อ ก็เลย
คิดว่าคงจะหาไม่ได้เร็วๆนี้
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวมันเอาไว้ก่อน
อ่า
เอามาให้เอามาให้แฟนดีกว่า
เราอุตส่าห์กำลังจะบอกก็นี่ไงให้ปุ๊บก็เป็นแฟนกันเลยก็ได้
ไอ้จ้า
ผมว่ามันไม่ได้เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ว่าคิตตี้เนี่ยฮะมันน่า
ทำไมอ่ะ
อ่า
รักเกินไปไปนิดนึง
ครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
หวานหวานหวานเนี่ยหวานหวานเนี่ยเออ
มันหวานหวานนะผมไม่ใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
อ่า
เนี่ยเราให้ไปเผื่อว่าคุณจะเอาไปให้คนที่คุณรัก
อ๋อ
ไอ้จ้าแต่นี่เขาบอกก็เขารักรถน่ะ
เอา
ก็เอามาให้ผมสิ
เออ
ใช้กันคนละอันเป็น
เออ
รถไปหนึ่งอัน
คู่
แต่ผมใช้ไม่ใช้อีกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะล้อเล่นนะครับว่า
คนที่ได้ไปรับไปหนึ่งอันหนึ่ง นะฮะมา
ใครอยากได้ไหมครับ
อยากได้กันหมดแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้
อุ้ยอะไรอะไรอะไรกัน
มันมีปลากัด
มามา
ถ้าเป็นเราสองคนนี้ต้องลากพระประธานมาแจกกันแหละ
ครับผม แจกทองนั่นแหละครับ
เออ
นี่ตอนนี้ทุกคนกำลังเขียนอะไรครับดูตั้งใจกันมาก
ครับผม อ๋อมันเป็นบท
แบบสอบถาม
แบบสอบถาม
สอบถามสอบถามแบบเรือ
เขียนไปเลยครับดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสุดยอดมากครับ
แบบสอบถาม โอ้โห ช่องศิลปินนะครับบอกว่าอยากให้มาอีกนะ
ใช่ใช่ใช่
เขียนเขียนชื่อเราสองคนก็ได้นะครับ
ถูก ถูกต้องถูกต้องแล้ว
อ่ะนะครับคุณอัน
ครับ
อันทิชา ดุดดุงสูงเนิน
อุ้ยเป็นเป็นอะไรกับเจนเจน
กรีดดีใจหรือกรีดเสียใจครับ
จริงอ่ะขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับ
ปรบมือด้วย มาโอ้โห
เชิญเลยค่ะเชิญเลยครับ
เดินมาด้วยความภูมินี
ไอ้ยะ
่
มา
เฮ้ยนี่เรามีแฟนคลับรุ่นนี้ด้วยเหรอ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวน้องพวงกุญแจนะครับเป็นพวงกุญแจคิตตี้นะครับ
ยุคนี้ไม่น่ามี
ครับ
ต้องบินไปเอาที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ไม่ใช่ เอา
เอาให้บอกว่าเอาไปส่งถึงบ้าน
ไกลไป
เขาบอกลืมเอามา
ครับผม
เป็นคนที่ไหนครับเป็นคนที่ไหน
นะฮะ คนโคร
โครา
อ๋
าช
ช
อ
มีนั่งรถมาครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อ๋อเขามีแก๊งด้วยนี่
ส่ง ไปรษณีย์ไป
ครับผม
ส่งไปถึงบ้านเลยนะครับ
แต่ว่าเก็บไปทางนะฮะ
ครับผม
อ่านะฮะ เก็บตังค์ด้วย
คิดตังค์ด้วยคิดตังค์ด้วย
ดีใจไหมครับได้ของจากพี่รุธครับ
ครับผม
นี
แต่เอ๊ะแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่นี่มาครั้งแรก
่
อืม
หรือเปล่า
มาบ่อย
อ่าแสดงว่ามาหลายครั้งแล้ว
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แอบรัก สิบเก
สิบ
เก้าเอง
้าสิบเก้า
เก้าเป็นประวัติการณ์ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน
เอา เจอคนเด็กเลยนี่ไงเดี๋ยวเขาบอกไม่มีแฟนคลับรุ่นเด็กนี่แหละอยากครับ
รู้สึกดีจริงๆอ่า ในที่สุด
จัดไปเต็มๆก่อนให้เรียกว่า
เดี๋ยวแป๊บแม่แม่แป๊บนึงตามแม่มาหรือเปล่า โอเคนึกว่าแม่
อ๋อ
มีนะที่แบบแม่เป็นแฟนคลับเรา
แล้วก็ตามแม่มาเชียร์
แล้วก็ตามมาด้วยใช่ตามมาจนจนแบบตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาลัยเลยก็มี
เออน่ารักดิ ก็กลายเป็นเชียร์กันหมด
อ่า
ใช่ใช่ถูกต้องครับอายินดีด้วยนะครับ
ทั้งบ้านเลยทีนี้
แน่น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 
โหหน้าฟินหน้าแบบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว
กอดพี่ปรบมือให้กับน้องด้วยครับโชคดีมาก
เดี๋ยวน้องต้องเขียนที่อยู่ให้กับพี่ทีมงานเขาด้วยนะครับ
ไอ้ไอ้ติดหนี้ใครไหมฮะโอ้โหเดินไปอย่างเร็วเลยมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะครับมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยดีกว่าต้องเชิญแม่งานของเราฮะขอเสียงปรบมือให้พี่ชอตครับ
ครับผม
มาถ่ายรูปกับศิลปิน
สวัสดีคร
ครับผม
กันัก่อนคร
บ
พี่ชอตนี่ไม่มีแอบหลับงีบแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ
ับ ครับผม
robot ชัดๆเลยครับ
ใช่ครับเมื่อเช้าอ่านอินสตาแกรมฉันเป็น robot หรือเปล่านะครับประชุมเสร็จตีสี่ตักบาตรเจ็ดโมงลงเรือเก้าโมงนะฮะ
เอา ลงไปแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวห้าโมงเย็นไปตัด Club Friday ต่อด้วยนะครับ
ถือว่าสุดยอดจริงๆครับเพราะฉะนั้นประกบแล้วเหนียวแน่นนะครับยิ้มอย่างมีความสุข
ครับผม นี่
วันนี้พี่ชอตอะไรมาจับครับ อ๋อไม่มีจับข้างหลังพี่ชอตใช่ไหม
ไม่มีครับผม
อ๋อพี่ชอตอย่าลมณ์สิครับผม
พี่โบก็อย่าชงเยอะสิครับ
ขอโทษครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากครับอ่ะยังไงขอเสียงปรบมือด้วยอ่ะนี่อีกลูกอีกอีกครับขออีกก้อนนะครับอีกก้อนอีกก้อน
บครับ อีกอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ครับผม
อ่ะกล้องพี่ชอตกล้องพี่ชอตครับกล้องพี่ชอตครับรุดครับนัดครับ ครับผมแอดดีเจ
ครับผม
ต้องเน้นหน่อยต้องเน้นนิดนึง
พี่ชอตนะครับ
อ่ะยังไงขอเสียงปรบมือให้กับรุ่นและก็นัทด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ชอตครับพี่ชอตอยู่กับผมก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ชอตอยู่กับผมก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ชอตเนี่ยฝากอะไรให้กับลูก
ครับผม